ก็ถือว่าสถานการณ์ของทั้งสองทีมเนี่ยแตกต่างกันนะครับ
โจเซฟ เอมโบเน่ นพนนท์ โคชพลายุครับ มิดฟิลด์ตรงกลาง2คนนะครับมีอีชันดงและกฤษดากาแมน
เอาครับนับถอยหลังครับ ดูครับว่าวันนี้ชลบุรีเนี่ยจะเป้าหมายของพวกเขาคือการเก็บ3คะแนนนะครับทำได้หรือไม่เช่นเดียวกับทางนครปฐมเนี่ยก็ไม่ยอมเหมือน
ทันที
ตามข่าวเนี่ยเหมือนจะไม่ได้ด้วยแล้วแทงมาลูกนี้สวยมากๆครับแต่ว่าโอ้โหออกมาบล็อกเร็วยังเข้าทางลีล่ากระดกมาลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห โอกาสทองของชลบุรี
จังหวะขึ้นมาครับทำชิ่งกันตรงนี้ชานรงค์เกือบจะหลุดแล้วนะครับแล้วโอ้โหออกมาสกัดไม่พ้นครับมีวิลเลลีล่ารออยู่แล้วแหมไม่ตรงกรอบครับจังหวะจะยกด้วยซ้ายเนี่ยครับ คือมีเลสลี่โบตามลงมาด้วยครับก็ทำให้ ต้อง
เลเซียโบดึงจังหวะเอาละครับมีเพื่อนเติมมาทัศนันคอสไปเสาสองตั้งป้อม หวดลูกนี้ครับหายไปเลยครับทางทาคุอิโตะ
ครับ นี่ครับเปิดโค้งมาหาทาคุอิโตะแต่ว่าเนี่ยครับมีนพนนท์เหมือนคอยทำลายจังหวะอยู่ทำให้ ต้อง กะยากนิดนึงไงครับ
ครับชนรงค์ออกมาจังหวะจับแล้วบุยโรแฟตัสปาดมาลูกนี้ไขว้โอ้โหไม่ได้ครับเสียดายเลยครับชนรงค์
โอ้จริงๆนี่เป็นลูกเก่งของชานรงค์เดี่ยวครับดูกันอีกทีครับขึ้นมาทางซ้ายเนี่ยมุยโลว่างเลยนะครับแล้วเปิดมาโอ้โหคือพยายามไขว้แบบให้เฉือนๆแล้วนะครับแต่โดนส่วนหนาไปหน่อยครับ โอ้โหจังหวะนี้เกือบ ได้ประตูขึ้นนำครับ ChonburiFC
สวยนะครับ จิมยาแทงมาลูกนี้เอาแล้วทิมลูกนี้เปลี่ยนทางบุกไม่ได้ครับเอซี่อัปโปโอ้มีโอกาสเหมือนกันนะครับนครปฐม
โอกาสใกล้เคียงที่สุดของฝั่งนครปฐมยูไนเต็ดครับ ดูครับเปิดแล้วโอ้โหผ่านแนวรับชลบุรีมาหมดเลยครับ ไปถึงเลสลี่อโบครับ พยายามแหย่ด้วยขวานะครับแต่ว่าโดนบอลเนี่ยแค่เฉือนๆเท่านั้นแหละครับ
ลงพลิกได้นะครับจะลงต่อมาที่กฤษดาให้ชนรงค์จิ้มเลยครับติดเซฟเราเคลียร์ไปเลยครับเชกินี่โอ้ทำกันไวแล้วก็ได้จบด้วยนะครับ
โอ้พยายามพลิกหนีมาได้แล้วให้กฤษดาทำชิ่งกันเลยครับเข้าซ้ายข้างถนัดแล้วด้วยครับ แล้วมีจังหวะสุดท้ายเหมือนจะไปโดนอะไรหรือเปล่าครับชานรงค์ ถือว่าน่าเสียดายครับคือทำชิ่งกันสวยแล้วนะครับ
ครับ
เนี่ยครับให้มาช่องนี้เลยครับแล้วก็โหง้างเท้ายิง ไม่ดีเท่าไหร่
ชนงมาขวางเอาไว้แต่ว่ากาฟาก็ยังไถไปได้ครับกาฟาจิ้งลูกนี้ปลดไปหน่อยครับ
เหมือนไปกักกักกับเลสซี่
ทดเวลา3นาทีนะครับ ครับบุริโลแฟตาตัดไหลแล้วเจอช่องปัดลูกนี้อุ้มไม่ได้ครับโค้งไม่พอ
โอ้ดูจากมุมนี้มาทางซ้ายเนี่ยตัดเข้าในเข้าขวาข้างขนาดแล้วยิงครับโอ้โห
มูโรหมุนเหนือมากฤษดาแต่งเข้าขวาแล้วอัดลูกนี้โอ้โหเจอ2ด่านนะครับแล้วหวนเลยครับอีชันดง ออกหลังไปเองอีกครับ
ครั้งที่
วิลลี่ล่าเบิ้ลมา เอาออกมาใหม่ครับวิลลี่ล่าแล้วจ่ายยัดมาโชว์มาลูกนี้โอ้โห ไม่ได้ครับจังหวะนี้
โอ้โหน่าเสียดายสุดๆเลยครับ ชานรงค์ครับประตูเท่านั้นแล้วครับดูอีกทีหนึ่งครับ ทำกันสวยมากนะครับแล้ววิลเลียนลีลาเปิดมาไม่ล้ำหน้านะครับโอ้เป็นการชาร์จด้วยเท้าขวาก็ไม่ถนัดด้วยครับ ดูอีกทีว่าโดนเหลี่ยมไหนครับโอ้โหไปงัดใต้บอลครับ
เอาครับกลับมาชมการแข่งขันกันต่อนะครับศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับ คู่ระหว่างนครปฐมยูไนเต็ดกับทาง ChonburiFC นะครับครึ่งแรกนั้นยังเสมออยู่ 0-0 นะครับ ทาคุอิโตะ เข้าในมาแล้วยกมาลูกนี้แล้วโอ้โหแม่เจตนาของเลสลี่ธนัน กลับมาใหม่โรซิมี่ซ้ายแล้วซัดเลยครับโอ้โหลูกนี้ตรงตัวของทางแพทริกเดโต้
แต่บอลพุ่งดีแล้ว ดูอีกทีครับพลิกได้เห็นช่องยิงใส่เลยครับ
ผู้สินให้สัญญาแล้วนะครับจิตปัญญาปั่นลูกนี้แรงเกินไปครับ
พยายามหนึ่งครับ เข้ามาปั่นโอ้โหไม่ตรงกรอบด้วยครับ
นี่ครับโอกาสของ นครปฐมหยอดมาลูกนี้สะบัดเลสซี่โอ้โห เชียร์เสาไปสุดๆเลยครับ
โอ้โหน่าได้ จังหวะนี้ยกมา ตอนแรกจะเป็นอาทิตย์เบิร์ดครับแต่ดูทางด้านของเลสเซียโบเนี่ย สอดตัวอยู่แล้วครับ โอ้โหแล้วย่อลงมาโหม่งสะบัดลูกนี้ถากเสาไปนิดเดียวเท่านั้นครับ
สกัดมาเข้าทางโดโรซิมี่จะจิ้มให้เลสลี่ยังได้อยู่ครับเลสลี่เลสลี่หักมา เลสลี่ปาดมาทาคุโตะเรียบร้อยเลยครับ 1-0 โอ้โหนครปฐมขึ้นนำแล้วครับ โอ้แล้วปล่อยพลังเลยครับทาคุโตะ
โอ้เอาจนได้ครับนครปฐมดีอยู่พักใหญ่ๆแล้วนะครับแล้วก็ได้ประตูขึ้นนำครับ แล้วเป็นคนนี้ที่วันนี้
บุรี
เนี่ยครับสกัดออกมาไม่ดีครับเข้าทางดูโรซินมี่แล้วมี ฉลับมาแล้วเสื้อโบครับตักมาเสาสองเลยครับเปิดเหมือนรู้เลยครับว่ามีเพื่อนอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่ครับดูโรซินมี่ พยายามจะปั๊มบอลตรงนี้ครับแล้วเลเซียโบโอ้โหเหลี่ยมดีกว่าครับ ทรงชัยไปพลาดด้วยครับ
ครับ
ดูครับนี่ครับตอนแรกจะเบียดกับทรงชัยอยู่แล้วเจอเลสซี่อาโบใหญ่กว่าครับกระแทกแล้วเปิดมาเสาสองโล่งๆเลยครับ โอ้จังหวะนี้ก็ ต้องยอมรับเลยครับว่า
มาครับเอาละครับจี้อีชานดงเสถียรพรไหลมาแล้วเข้ามาแล้วจะยิงเลยครับแต่ว่ายิงไม่ถนัดเลยครับสัญชัย
พยายามยิงตามน้ำเลยนะครับ
อนุกรครับเปิดมุมเข้ามาแล้วได้โหม่งทีหนึ่งด้วยครับเลสลี่โบ แต่ว่าโดนไม่ดีครับโหม่งออกไปเอง
บทบาทกับเกมรุกอยู่เสมอเลยครับเลเซียโบจังหวะนี้ขึ้นโมงก็ โอ้สะบัดเยอะไปหน่อยเลยครับ
กฤษดาเตะมุมมาลูกนี้แล้วโคนชนคานโอ้โหเกือบไปเหมือนกันแล้วดาบสองยัดเลยครับสิทธิโชคเจอบล็อก
โอ้ โอกาสยิงอีกครั้งหนึ่งครับดูอีกครั้งหนึ่งลูกโมงโอ้เป็นเชจินี่ครับที่โมง สกัดลูกนี้แล้วไปชนคานครับ โอ้เกือบโมงเข้าประตูตัวเองครับเชจินี่
โอ้โหมารออีกประมาณ3คนครับดูเตะมุมตรงนี้ก่อนเปิดมาแล้วได้โขกยัง ฟ้องครับแต่ว่าต้องเล่นไปก่อนสารัตหยอดไปแล้วสะบัดลูกนี้ชนคานอีกทีหนึ่งครับโอลีล่าแล้วยิงยัดก็ติดบล็อกอีกทีหนึ่งอีกครั้งหนึ่งครับชลบุรีสารัตออกมาทางกว้างก่อนกฤษดาขอมาแล้วโอ้โหเลยไปหมดครับโอ้จุลมุนเหมือนกันครับกฤษดาปั่นมาลูกนี้ ทิ้งน้ำหนักแรงไปเยอะครับข้ามคานออกไป
ระยะมันใกล้บอลก็ ถือว่ายิงได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับพยายามปั่นโค้งอ้อมกำแพงแล้วด้วยครับ เนี่ยครับให้หนีเลเซียโบแต่ก็เลี้ยวไม่ทันแล้วก็มุดไม่ทันด้วยครับ
ให้มีก้องนาทีชัยทำทางครับข้างในเนี่ยมารออยู่แล้วทิ้งมาลูกนี้เลสลี่จังหวะ2ยังเก็บได้นะครับสัญชัยแล้วยิงลูกนี้โอ้โหชนคาน
คานครับดูอีกทีครับเปิดมาโหม่งสกัด แล้วตรงนี้เนี่ยเป็นสัญชัยนะครับโอ้โหซัดบอลพุ่งเข้าหาคานเต็มๆเลยครับ
บูซิมี่ ไม่เข้าครับออกมาที่สัญชัย วางมาได้โค้งลูกนี้เป็น super save เลยครับของทาง
เปิดย้อนกลับมาเนี่ยสัญชัยครับมองแล้วข้างในมีสัจพรโอ้โหมาจากซ้ายเลยนะครับ โขกลูกนี้บอลเนี่ยจะมุดสำเร็จ
สรัญยูนรากุลรัศมีนะครับ และผมธนาเฟื่องไทยกุลลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ